ข่าวเด่นเมืองลพบุรี
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จังหวัดลพบุรี เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรม สภากาแฟยามเช้า หรือ Morning Brief วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยพลโทเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมสภากาแฟยามเช้า หรือ Morning Brief โดยมีนายธนาคมจงจิระ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการจัดกิจกรรม สภากาแฟยามเช้า และมีนายอภิสรรค์สง่าศรี ปลัดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง กิจกรรมสภากาแฟยามเช้า เป็นกิจกรรมที่จังหวัดลพบุรี จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้งในวันพุธสัปดาห์ที่สองของเดือน เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ได้มีโอกาสพบปะ สนทนา แลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์อันเป็นประโยชน์ต่อกัน ตลอดจนการปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางพัฒนาจังหวัดในด้านต่างๆร่วมกัน โดยมุ่งหวังจะนำประโยชน์จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของแต่ละหน่วยงาน มาบูรณาการให้เกิดผลแก่จังหวัด และประชาชนอย่างสูงสุด จบข่าวไชยยันต์ พงศบุตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน